สวัสดีครับ มาถึง อี พี ที่ หก กันแล้วนะครับ เห็นด้านหลังบุคคลท่านนี้ไหมครับ ว่าเป็นใคร จะเป็นใครไปไม่ได้เลยนะครับ นอกจากมิสเตอร์เคนทาโร่นะครับ จากซาไกฟิชฟาร์ม วันนี้นะครับมิสเตอร์เคนทาโร่นะครับ จะมาทำการคัดปลาที่จะนำมาใช้ในกิจกรรม auction ของ SU XIN KOI FARM ในเดือนพฤษภาคมนี้เองนะฮะ เราก็ได้ทำการติดตามการทำงานของมิสเตอร์เคนทาโร่ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับว่าการทำงานของมิสเตอร์เคนทาโร่มีความเป็นมืออาชีพขนาดไหน และทีมงาน SU XIN KOI FARM ด้วยนะครับ ไปชมกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงกัน
และตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ greenhouse นะครับซึ่งเป็น greenhouse แรกที่เคนทาโร่กำลังเริ่มทำงาน นะด้านหลังนี้ก็คือ เคนทาโร่กำลังคัดปลาตามที่ผมได้เล่าให้ฟังนะครับว่าเคนทาโร่จะคัดปลาเพื่อนำไปในงาน auction นะครับของ SU XIN KOI FARM นะฮะตอนนี้ก็กำลังขมักเขม้นกันอยู่นะฮะตรวจสอบคุณภาพ recheck ในเรื่องเกี่ยวกับเพศนะครับแล้วก็รายละเอียดต่างๆของปลาแต่ละตัว แล้วก็จะมีการ จัดแยกกันไว้ตามประเภทของปลาที่ทางเคนทาโร่นะครับได้กำหนดเอาไว้นะครับเดี๋ยวหลังจากนี้หลังจากที่คัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูกันว่าปลา หน้าตาเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับ การคัดแยกปลาออกมา แล้วเดี๋ยวเราจะไปสอบถามกันว่าในแต่ละกระชังหรือว่าในแต่ละกั้นนะฮะแต่ละช่องเนี่ยมัน อะไรแยกกันแบบไหนยังไงบ้าง เพราะว่าตอนนี้มันมีการแบ่งแยกอยู่สี่รูปแบบด้วยกันนะครับการทำงานจะค่อนข้างไวเร็วมากนะครับก็ ลองดูกันว่าเคนทาโร่ทำยังไง
คืออย่างนี้นะครับ พอเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ เราก็เห็นเขากำลังทำงานกันอย่างจริงจังขมักเขม้นกันแบบน่าดูเลยนะ เราก็เลยไม่กล้าที่จะเข้าไปรบกวนเขานะฮะ เพราะอีกอย่างคือเรื่องภาษาเนี่ยในการสื่อสารเนี่ยของเรากับเขาเนี่ยมันอาจจะดูยากไปสักหน่อยนะ เลยปล่อยให้เขาทำงานกันไปก่อนดีกว่านะ แต่ที่ผมพอจะเดาๆได้นะครับ อาจจะมีการแยกเพศ แยกปลาที่มีโครงสร้างขนาดหรือคุณภาพดีไม่ดีโดดเด่นอะไรยังไงนะครับ ออกจากกันเท่านั้นเอง
ตอนนี้นะครับ เคนทาโร่คัด บ่อด้านนู้นเสร็จไปแล้ว แล้วก็กำลังทยอยไล่คัดไปทีละบ่อทีละบ่อนะครับ เพื่อ หาปลาที่จะนำไปประมูล แปดสิบ ตัวนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเดินไปดูด้านนู้นกันว่าตอนนี้ทีมงานหรือ staff ของทางซูซิ่งเนี่ยได้เตรียมการอะไรไว้บ้างนะครับ เพราะว่าการทำงานเนี่ยเราเราจะเห็นเลยว่าทำงานกันแบบมืออาชีพมากไปกันแบบไวๆไวไวไวมากนะครับ การคัดปลาบ่อหนึ่งของเคนทาโร่เนี่ยผมต้องบอกเลยว่าปลาด้วยจำนวนปลาแค่นี้นะครับ ก็ทำงานกันรวดเร็วมากเลย แล้วก็ การเช็คเพศนะครับ ผมบอกเลยว่า โคตรไว เร็วมาก จับขึ้นพลิกปุ๊บกดปุ๊บปุ๊บปุ๊บโยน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  ไวมากครับ นี่ก็เตรียมไว้อีกบ่อหนึ่งนะครับ ส่วน greenhouse ด้านด้านด้านนอกนู้นนะครับก็กำลังเริ่มทำงานกันเหมือนกันตอนนี้แต่ละบ่อก็เริ่ม ลงอวนลากปลาเตรียมเพื่อให้เคนทาโร่ทำงานนะครับ เดี๋ยวเราจะคอยอัปเดตให้ดูกันเรื่อยๆว่ายังไงบ้าง ตอนนี้นะครับทางทีมงานของ SU XIN KOI FARM ก็ทำการลากบ่อด้านหลังสุดของ greenhouse นี้ นะฮะเดี๋ยวก็จะเตรียมไว้เพื่อที่จะให้เคนทาโร่ได้ทำการคัดเลือกแยกเพศ นะครับกันอีกรอบหนึ่ง วันนี้เท่าที่สังเกตได้นะครับ staff ของ SU XIN KOI FARM ทั้งหมดเนี่ยเหมือนระดมกันมาจากทุกที่ทุกทางทุกทิศนะครับจากทุก greenhouse เพื่อมาช่วยอำนวยความสะดวกในการทำงานกันในวันนี้ ต้องบอกว่าการทำงานลื่นไหลมากครับเร็วเร็วมากเลยครับทุกอย่างมีการวางแผนเตรียมการกันนะครับเท่าที่นั่งดูจากเมื่อวานมีการประชุมกันค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องเป็นราวมากเลย
ก็ด้วยจำนวนปลานะครับที่มันเยอะมากต้องบอกอย่างนี้นะครับมิสเตอร์เคนทาโร่นะครับก็เลยไปไวๆกันสักนิดนึงทีมงานซูซิ่งก็ช่วย support มิสเตอร์เคนทาโร่นะครับกันอย่างเต็มที่เป็นอย่างดีกันเลยทีเดียวเชียวนะฮะทีนี้แหละครับทีนี้ก็ถึงเวลาที่ผมจะพาคุณผู้ชมทุกๆคนนะครับไปชมบ่อดินแบบใกล้ชิดกันเลยนะครับไปชมความอลังการนะครับไปดูคุณภาพน้ำว่ามันยอดเยี่ยมกระเทียมดองขนาดไหนนะครับไปชมกันเลยครับผม
นะครับเพื่อนๆหลังจากที่ผมได้เคยพูดถึงเรื่องบ่อดินไว้นะครับในคลิปก่อนๆตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ผมจะต้องพาเพื่อนๆมาชมแล้วต้องบอกก่อนนะครับว่าบ่อดินทั้งด้านซ้ายและด้านขวาของผมเนี่ยนะครับเป็นบ่อที่ พร้อมนะครับ ที่จะนำปลาจัมโบ้โตไซที่เขาได้เตรียมไว้ในโรงเรือนนะครับ มาทำการลงบ่อต้องบอกเป็นบ่อพูดง่ายๆแหละว่าเป็นบ่อที่มันถูกเตรียมพร้อมไว้แล้วนะครับแล้วก็ สิ่งหนึ่งที่เราได้สงสัยกันตั้งแต่ตอนที่เราได้มาถ่ายทำใน ครั้งแรกๆนะครับแล้วก็ใช้โดรนเนี่ยขึ้นไปบินนะฮะเราจะมองเห็นอยู่ว่า สภาพน้ำสีน้ำของที่เนี่ยมันค่อนข้างที่จะแปลกตามากนะครับก็วันนี้ผมจะมามาเฉลยให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันว่าจริงๆแล้วที่มาที่ไปของสีน้ำแบบเนี้ยมันเป็นเพราะอะไรนะครับก็ เราได้สอบถามกับทีมงานหรือสตาฟของทาง SU XIN KOI FARM มานะครับคำตอบที่ได้มาก็คือว่าสีน้ำที่เป็นแบบนี้หนึ่งเลยคือจุดประสงค์หลักของเขาก็คือต้องการที่จะใส่ยาตัวนี้ยาตัวนี้ก็คือยาฆ่าเชื้อนะครับแล้วก็เป็นยาปรับสภาพน้ำนะครับซึ่ง บ่อดินทุกบ่อจะเป็นสีนี้หมดเลยนะครับแล้วก็ สีนี้ถามว่าหลังจากที่เราใส่ปลาลงไปแล้วเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงไหมอาจจะมีบ้างนิดหน่อยครับเขาจะพยายาม control ให้ให้คุณภาพน้ำนะครับกับลักษณะของโทนสีน้ำเป็นอย่างนี้อยู่ตลอดเวลานะฮะเดี๋ยว มันเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวลองเดินตามผมไปดูตรงนู้นกันสักนิดนึงว่ามันจะเหมือนกันไหม นะครับระหว่างที่เดินกันไปเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะอธิบายให้ฟังนิดนึงนะครับความเป็นระบบระเบียบของที่เนี่ยสำหรับเรื่องบ่อดินเนี่ยค่อนข้างที่จะโอ้โหผมมองแล้วคือผมก็ perfect นะ คือถ้าเขารู้ว่าศัตรูทางธรรมชาตินะฮะซึ่งเป็นนกหรือเป็นสัตว์อะไรก็แล้วแต่ที่สามารถจะมาทำร้ายหรือจู่โจมปลาได้เนี่ยทางฟาร์มเขาก็จะทำการป้องกันนะครับภาพเหล่านี้เราอาจจะเห็นบ้างในประเทศไทยนะฮะซึ่งประเทศไทยเราก็จะใช้วิธีคือเอาตะข่ายพวกนี้มาขึงปิดหมดเลยไม่ว่าจะด้านข้างด้านบนนะครับก็หลักๆก็คือป้องกันตัวเงินตัวทองหรือจะเป็นนกต่างๆที่จะบินลงมากินมากินปลาพวกนี้นะครับ ก็ ระบบระเบียบการจัด layout อะไรของเขาเนี่ยผมว่าสวยงามนะฮะคือตอนเนี้ยสภาพที่เรามาเนี่ยคือสองวันก่อนเนี่ยฝนมันตกตลอดทั้งวันยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะฮะมันก็เลยอาจจะทำให้ รู้สึกว่า ดินตรงเนี้ยมันค่อนข้างที่จะเละเทะไปหน่อยนะฮะเราก็เลยขออนุญาตมาเดินบนขอบรางน้ำนี่แล้วกันนะฮะก็เนี่ยสังเกตดูครับซ้ายขวาเลยคือสภาพของสีน้ำเนี่ย จะเป็นแบบนี้หมดเลย คือดูจากโอ้ยโอ้ยโอ้ย คือ คือดูจาก top view ข้างบนลงมานะครับ เราจะเห็นเลยว่าสีน้ำสวยมากนะครับแล้วก็ กังหันตีน้ำเนี่ยนะฮะเราเห็นที่นี่จะมีอยู่สองแบบสองลักษณะอย่างอันเนี้ยจะเป็นการ การตีแบบกระจายออกด้านข้างนะครับกับอีกแบบหนึ่งมันจะเป็นการตีแบบ อย่างเงี้ยเหมือนกังหันน่ะเหมือนกังหันชัยพัฒนาบ้านเรา นะครับที่นี่เห็นมีอยู่สองรูปแบบส่วน ตรงด้านนู้นที่เรามองเห็นเนี่ย ดูเหมือน springboard ฮะเอาไว้โดดน้ำ <laughs> ไม่ใช่ครับเอาไว้ตั้งเครื่องให้อาหารนะครับก็จะเป็นเครื่องให้อาหารอัตโนมัติ ที่คอยดีดลงมาให้กับปลาได้กินกันนะครับ ก็ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับต้องบอกว่าอาณาจักรตรงนี้ที่เห็นเนี่ย เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับก็เหมือนที่คลิปอื่นๆที่ผมได้พูดไปคือตอนนี้เขากำลังขยายแบบใหญ่โตมโหฬารมากนะครับเพื่อรองรับปลาที่ คาดว่าปีหนึ่งเขาจะสามารถทำได้ถึงห้าร้อยล้านตัว นะครับก็ เราก็เดี๋ยวมีโอกาส เราอาจจะได้กลับมามาดูตอนที่ทุกสิ่งทุกอย่างมัน complete หมดแล้วนะครับว่าเป็นยังไงบ้างก็วันนี้เดี๋ยวตรงบ่อดินก็ เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเราไปดูที่อื่นกันต่อมีอะไรให้ดูเยอะแยะมากมายเลยกับ SU XIN KOI FARM นะ
เป็นยังไงกันบ้างครับกับบ่อดินของ SU XIN KOI FARM เสียดายมากๆนะครับตอนที่ผมมาถ่ายเนี่ยปลายังไม่มีมันลงอยู่ในบ่อเลยนะครับเพราะว่าปลาที่เขาเตรียมไว้เนี่ยยังอยู่ใน greenhouse ที่อยู่ใกล้ๆกันนี่เองนะครับเอาไว้ถ้ามีโอกาสกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วตรงช่วงกับเวลาที่เขาปลาลงบ่อดินด้วยเนี่ยเดี๋ยวผมจะหาภาพสวยๆนะมาให้ชมกันนะครับและในส่วนของ อี พี นี้นะครับก็ต้องขอพอเพียงเท่านี้ก่อนนะแต่ใน อี พี ต่อๆไปนะเราก็จะยังอยู่ที่บ่อดินกันอยู่ ส่วนจะเป็นอะไรยังไงนั้นนะครับ ติดตามได้ใน อี พี ที่ เจ็ด อี พี ต่อไปกันเลย และตอนนี้นะครับผมก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ